Open Lifestyle เราเลื่อนจากวันศุกร์มาเป็นวันจันทร์ วันจันทร์นี้ค่ะ เป็นเรื่องของคนมีไฟ แต่วงเล็บนิดนึงว่าไฟแช็ก ไปติดตามกันนะคะว่าไฟแช็กเขาจะมีเยอะขนาดไหนใน Open Lifestyle ค่ะ
ไฟแช็กที่มีลวดลายสวยงามที่เห็นอยู่ด้านหลังของแท็นี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของของสะสมของพี่แตนซึ่งเป็นประธานชมรมคนสะสมไฟแช็กซิปโป้แห่งประเทศไทย ช่วง Open Lifestyle วันนี้ค่ะแท็เลยพาคุณผู้ชมมารู้จักกับพี่แตนผู้ซึ่งเรียกตัวเองว่าคนบ้าไฟแช็กซิปโป้
ลวดลายสวยงามตระการตาที่บรรจงแต่งแต้มอยู่บนตัวของไฟแช็กที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ เป็นของสะสมของรังสรรค์จันทร์วรวิทย์หรือพี่แตนที่เหล่าบรรดาคนรักซิปโป้รู้จักเป็นอย่างดีค่ะ พี่แตนสะสมไฟแช็กยี่ห้อนี้มานานกว่า 17 ปีแล้วค่ะ ไม่เพียงแต่เสน่ห์ของลวดลายที่มีมากมายให้เลือกสะสมเท่านั้น พี่แตนยังเล่าให้ฟังอีกด้วยนะคะว่าไฟแช็กยี่ห้อนี้มีวิวัฒนาการที่น่าสนใจ เริ่มตั้งแต่ขนาดก็มีการปรับให้เหมาะมือมากขึ้น ส่วนลวดลายนั้นจากเมื่อก่อนเป็นแบบเรียบๆจนปรับมาเป็นลวดลายที่สวยงามอย่างที่เห็น
พี่แตนบอกว่ามันเล่นท่าได้ด้วยอย่างนี้ต้องให้พี่แตนโชว์นิดนึง
ท่าที่เล่นได้เนี่ยบางคนก็จะเล่นได้บางคนก็เล่นไม่ได้เพราะว่าสภาพมือของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน คือมืออย่างผมมือผมอ้วนๆเนี่ยก็จะเล่นได้แค่บางท่าท่านี้ถ้าจะเห็น ในหนังเรื่องผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ ถ้าเป็นท่าที่แบบเปิดซิปโป้ได้เร็วมาก คือตอนนี้เนี่ย ถ้าเรียกว่าผม ออก บ้า หมาย <laughs> ถึงบ้าสะสมไปแล้วบ้าซิปโป้ไปแล้ว
นี้ต้องมี Zippo ที่ชอบที่สุดรักที่สุดหวงแหนที่สุดเลยอันนี้ห้ามมาแตะต้องเลยนะ
มีเยอะครับมีเยอะครับแต่ว่าถ้าที่ ผมชอบมากที่สุดตอนนี้นี่นะก็คือซิปโป้ลายมิกกี้เมาส์หายากเพราะเขาผลิตมาเป็นจำนวนจำกัดอย่างเช่น ชุดหนึ่งมีอยู่60ชุดในโลกอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ราคาแพงและหายาก
ความหาซื้อยากแบบนี้แสดงว่าจะต้องมีบางชุดหรือว่าชุดไหนที่ราคาสูงที่สุดคะพี่แตนคือหมายถึงว่า
อย่างมิกกี้เมาส์ตัวนี้เนี่ยถ้าราคาที่ทั่วๆไปเขาซื้อสภาพอย่างนี้นะเขาต้องมีอันหนึ่ง3-4
ของ
หมื่นบาท
ต่อหนึ่งอันเอาวิวัฒนาการของซิปโป้แต่ละอันตั้งแต่เริ่มแรกที่พี่แตนเริ่มสะสมมาว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเป็นไปมายังไงบ้างอะคะ
ถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ยเริ่มแรกเลยเนี่ยเขาจะเป็นแบบเรียบๆธรรมดาก่อนเพราะหลังๆมาเนี่ยดีไซน์ของซิปโป้เนี่ยมันมีเยอะขึ้นก็คือเขามีเทคนิคการก็ เป็นการกัดร่องใส่ พิมพ์สีเข้าไปแล้วก็หลังๆมาก็มีเอานู่นเอานี่มาติด Zippo เนี่ยยังไงสะสมไปก็ไม่มีวันหมด เพราะฉะนั้นมันเป็นของที่สะสมได้เรื่อยๆเนี่ยตอนนี้พี่ผมสะสมอยู่คือผมเอาทุกแบบ ก็คือเก่าก็เอาใหม่ก็ชอบ
เอาที่ชอบ
ใช่แล้วก็ญี่ปุ่นก็ชอบและตัวไหนยิ่งหายากยิ่งชอบของเก่าๆที่แบบว่ายังไม่ใช้งานเลยเงี้ยมันยิ่งมีราคา
ทั้งหมดที่เรามีอยู่กี่ชิ้นแล้วคะพี่แตน
ประมาณ1,000 อัน ครับ แต่ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณ800
คนรอบข้างเขาเห็นด้วยหรือว่าเขาสนับสนุนยังไงบ้างคะพี่แตน
คือเมื่อสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราเริ่มสะสมใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้เราก็แค่เงินเดือนออกซื้อมาเก็บอันสองอันใช่ไหมก็ทยอยเก็บมาเรื่อยๆแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยพอมันหนักเข้าพอ ตั้งแต่ตอนช่วงที่ก่อนที่จะเปิดร้านสมัยก่อนเนี่ยนะฮะก็คือเวลาไปญี่ปุ่นทีนึงเนี่ยซื้อมา ทีหนึ่ง10 อัน20 อัน ใช่ไหมฮะมันก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น
พี่แตนยังฝากบอกถึงคนที่อยากจะเริ่มสะสมไฟแช็กยี่ห้อนี้ด้วยว่า ถึงแม้บางรุ่นจะมีราคาแพง แต่ก็มีบางรุ่นที่ราคาพอเหมาะสำหรับคนที่มีรายได้น้อยด้วยเหมือนกันนะคะ